หนึ่งก็คือสร้างความมั่นใจสองก็คือโปรไฟล์จากที่เราไปดูมาก็โอเค มั่นใจ
ดีใจอะค่ะที่จะได้แบบว่ามีบ้านหลังสวยๆ ก็เห็นทีมงานมาให้ความช่วยเหลือดีมาก ก็คือก็ผู้ที่ก็ภูมิใจที่เขาแบบว่าดูแลดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ พอลูก ๆ ได้ดีก็ดีใจค่ะ
ให้อยู่ดีมีสุขมีกินมีใช้ชีวิตก้าวหน้าและรุ่งเรือง
ไม่ใช่มีใครจะได้อย่างนี้ นับว่าเขาโชคดีมาก ๆ
Power Home สวัสดีค่ะ สำหรับเดือน เก้า ถือเป็นเดือนมหาฤกษ์ในการยกเสาเอกค่ะ ซึ่งช่วงนี้ Power Home Design ก็ได้มีพิธียกเสาเอกให้กับลูกค้าหลายครอบครัวเลยทีเดียว โดยสำหรับครอบครัวของคุณเปาเป็นอีกหนึ่งหลัง ที่ได้ทำพิธียกเสาเอกไปเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางบริษัทได้จัดเตรียมของไหว้ของมงคลต่างๆไว้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นชุดมงคลพิธียกเสาเอก ผลไม้ รวมถึงของไหว้ หัวหมูไก่ต้มและขนมมงคล ที่ลูกค้าได้จัดเตรียมมาเพิ่มเติมด้วยค่ะ และเมื่อถึงฤกษ์งามยามดี ณ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีก็ได้มีการนำเสาเอก ยกลงหลุมเสาเอกตามพิธีอันเป็นสิริมงคล บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ฟ้าเปิดสดใส และทุกอย่างก็ผ่านไปอย่างราบรื่นค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บริษัท Power Home Design นะคะ มายกเสาเอกที่บ้านพี่เปาและพี่จุงนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ยกเสาเอก
ก็รู้สึกดีใจอะค่ะที่จะได้แบบว่ามีบ้านหลังสวยๆ เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือก็เห็นทีมงานมาให้ความช่วยเหลือดีมาก ก็คือก็ผู้ที่ก็ภูมิใจที่เขาแบบว่าดูแลดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนั้นที่ทางพี่ท็อปได้มาสำรวจพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะ
ลองคุยลองปรึกษาเขาให้คำแนะนำในเนี้ยคือเขาให้คำแนะนำดีก็โอเคหนึ่งก็คือสร้างความมั่นใจสองก็คือโปรไฟล์จากที่เราไปดูมาก็โอเค มั่นใจได้ว่าจ้างกันถือว่าโชคดีครับ
ทางสถาปนิกของเราได้ออกแบบบ้านหลังนี้ สวยงามมากๆเลยค่ะ วันนั้นมีโจทย์อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่โจทย์ไม่ก็ไม่มีอะไรมาก ต้องถามแม่บ้านแม่บ้านก็อยากได้อะไรก็ตามใจแม่บ้าน <laughs>
ก็ก็อยากได้เป็นคือบอกเขาว่าเป็นชั้นครึ่งเนาะเป็นชั้นครึ่งแล้วก็เอ่อก็มีบริเวณข้างๆเพื่อเพื่อที่จะได้ปลูกต้นมงต้นไม้หรือว่าเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็ออกมาออกแบบมาเป็นอย่างนี้ก็ก็มีปรับปรับกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าโอเค
ก็วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีได้ยกเสาเอก
ใช่
ค่ะ แล้วก็ทางบริษัทของเราจะดูแลในลำดับขั้นตอนต่อไปเป็นอย่างดีนะคะ สามารถปรึกษาทางวิศวกรและทางสำนักงานของเราได้เสมอเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณน้องคนสวยด้วย
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ญาติญาติเจ้าของบ้านกันนะคะ
เป็นแม่ของชุ้งค่ะ
วันนี้ลูกชายได้ทำการยกเสาเอกฤกษ์ดีมากๆเลย วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ยินดีด้วยค่ะ ค่ะ เพราะลูก ๆ ได้ดีก็ ดีใจค่ะ ขอให้เขาอายุมั่นยืนและสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวย ร่ำรวย
อ๋ออายุดีมีสุขมีกินมีใช้ชีวิตก้าวหน้าและรุ่งเรืองมีเงินมีทองจ่ายเงินทองไหลมาเทมาเข้ามาในครอบครัวอย่าได้ขาดสาย
ค่ะยกเสาเอกมีเริ่มสร้างบ้านแล้ว
เออ เออ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ยินดีกับเขามาก ๆ เลยว่ามีวันนี้ ไม่ใช่มีใครจะได้อย่างงี้ นับว่าเขาโชคดีมาก ๆ ขอให้เขาโชคดี ครอบครัวดี ๆ ลูกเต้าดี ๆ นะ ขอให้เจริญ ๆ ที่มาร่วมงานทุกคน ขอให้ดีทุกคน ขอให้แข็งแรงเจริญ คิดอะไรขอให้สมความปรารถนาทุกอย่าง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณทุกๆคนที่มาช่วยทำให้การยกเสาเอกครั้งนี้คือราบรื่นไปด้วยดี ขอบคุณค่ะ